กลับมาแล้วผมกับรายการกินตังครับผมก็ วันนี้ครับผม พอดีว่าแบบในไม่รู้จะถ่ายอะไรอะก็เลยหาร้านคนรู้จักเนาะก็ร้านนี้เป็นร้านของรุ่นน้องผม
โอ้โหนึกว่าเรือหางยาวผ่านเมื่อกี้
<laughs> นึกว่าเรือหางยาวคือเนี่ยร้านนี้มันเป็นร้านเบอร์เกอร์ครับผมชื่อว่าร้าน Twin Burger นะครับผม
ครับผม
ส่วนประวัติเป็นยังไงจะกินอะไรนั้น เดี๋ยว ขออนุญาตไปสั่งก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันครับผมไป
ครับผมหิวแล้ว
ก็มาแล้วครับผมกับเบอร์เกอร์ที่เราสั่งไปมีทั้งหมดเบอร์เกอร์เราสั่งไปสามตัวนะครับผมเป็นตัวแรกก็จะเป็นชีสเบอร์เกอร์หมูนะครับเป็น
ยอด
signature ของร้านเขานะครับผมก็เนี่ยดูนี่
ดูแบบชีสเยิ้มๆชีสเยิ้มมาก
ชีสเยิ้มเยิ้มมาก ชิ้นที่สองครับผมก็จะเป็นอ่าเบอร์เกอร์เนื้อเป็นทรัฟเห็ดทรัฟเฟิลนะครับผมแล้วก็มีการแบบเอาเขาเรียกว่าอะไรอะให้มันมี crust อะเอาเหล็กอะไป
มีคลาส
ทำให้ให้มันแบน
ขับมอไซค์เหรอเลย
ใช่ครับมอไซค์แง่ใส่หน้ามึงเลยสัส นี่ครับผม ก็จะแบบติดไหม้ๆหน่อยแล้วก็ตรงนี้เป็นเนื้อสองชิ้นนะครับผม
อ่า ก็คือครับก็คือการทำให้มันเกรียม
ใช่ แบบว่าเอาเอาเหล็กอะไปกด
อ่า
กดเนี่ยในชิ้นหนึ่งครับผมก็จะเป็น ขอบคุณครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ไก่เกาหลีนะครับผม นี่ หรือเปล่านี่
ชิ้นใหญ่มากแบบ
นี่แสงสวยด้วยนี่นี่แล้วก็นี่ครับผมเพิ่งเพิ่งเขาเอามาให้
ช้อน นี่เพิ่งมาเลย
ก็จะเป็นสปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้งนะครับผมนี่เขาเขาเติมไฟมาให้แล้วนี่ครับผม เดี๋ยวเราลองกินอะไรก่อน เรากิน signature ของเขาก่อนไหม
ใช่จัดไปครับ
มา
การกินเบอร์เกอร์คือเราต้องใช้มือถูกต้องคือใช้มือนะฮะ
นี่ครับผม ว้าว
ดู layer ดิดู layer
ว้า ว
โอ้ my goodness
เร็วเร็วเร็วหิวหิวหิวกินเลยหนึ่งสอง
อื้อหือ อือหือ
แล้วก็โดนเบคอนเขาด้วย
กรอบมาก
อืม ไม่ชัดอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อืม เจอความเข้มข้นของซอสเจอความเผ็ดของพริกไทยดำรสชาติของเนื้อปุ๊บแล้วมีแบบความเปรี้ยวของแตงกวาดองอ่ะ
แตงกวาดองตัดมาอืม
ตัดมาโอ้โห
เป๊ะทำได้เหรอพี่ one shot นะ
สามสอง อืม
อื้อหือ
อ่ะ
หยิบ
หยิบน้ำมาไป
หยิบหยิบให้หยิบให้เพราะว่าเราเริ่มแค้นนะฮะ
โอเค อ๋อแบบว่าโกรธแค้นใครมา
ไม่ติดคอ
อ๋อติดคอ นี่ผมน้ำ ของร้านของร้านเขานะครับผม ที่นี่ก็จะมีน้ำน้ำน้ำอัดลมนะครับผมแล้วก็มีแบบน้ำที่เป็นแบบโซดาของเขาด้วยนะครับ
signature ผ่านมาแล้วครับชิ้นแรกสุดยอดมาก
เฮ้ย signature ประทับใจผมก็เคยกินแล้วแหละแต่ว่า กินรอบสองรอบสามผมก็จะเอออร่อยดี ผมว่าคุณไม่ไหวแล้วอะมากินชิ้นที่สองต่อเลยดีกว่า
ไม่ไหวครับไปพี่เปิดเลยฮะ
ชิ้นนี้ครับผมเป็น อ่าเบอร์เกอร์ อะไรนะทรัฟเฟิลเป็นเนื้อนะครับผม
ทรัฟเฟิลเฮดทรัฟเฟิลเป็นเนื้อ
นี่ ดูนี่
ปกติผมไม่ค่อยทานเนื้อเท่าไหร่อ่ะ
นี่ผมก็ไม่ค่อยทานเนื้อเท่าไหร่แต่ว่า มันต้องรอมันต้องโดนจริงๆอ่ะ ไปใกล้ๆกล้องเลย
โอ้โหนี่ดู layer ของมันครับ
เนี่ยดูดิดูโอ้
กลิ่นเนื้อชัดมาก
กินกลิ่นเนื้อเป็นไงบ้างครับ
อันนี้คือเนื้อปลาเหลียงวากิวใช่ไหม
คุณนี่เชี่ยวชาญทางด้านเนื้อคุณเปิดก่อนเลย
ใช่ครับผมเชี่ยวชาญมากฮะเรื่องเนื้อไม่ว่าจะเป็นการยำนะฮะ
เฮ้ย
ซอย
เฮ้ยคนละเนื้อคนละเนื้อ
อ๋อการเนื้อกันนะโอเคฮะไม่รอช้าครับผม
นี่อร่อยคำโตนี่อื้อหือ
อ
อื้อหือหืยดด้วยหยด
ม
อ่ะผมลองมา อืม อืม
เนื้อนุ่มแล้วก็พอกัดสักพักหนึ่งมาเจอเบคอนกรอบๆอีก
คือเบคอนกรอบๆไม่พอ คือตรงเนื้อมันก็เขาทำให้มันเกรียมด้วยไง ที่กรอบๆมันอาจจะเป็น
อืม ใช่ใช่เนื้อเนื้อมีความเกรียมด้วยนะ
อืมทำให้แบบว่าทั้งมันเนื้ออะไรเนี่ยพอกินเข้าไปปุ๊บแล้วกัดโดนมันเข้าไปนั้นแบบมันจะ ฟูเข้าไปนะ
ละลายในปากมากเลยอะละมุนสุดๆนะครับผมขออนุญาตไปคำที่สองครับ
ละมุน เนี่ยตรงตรงนี้ก็กรอบแล้วก็จะได้กลิ่นของอ่าเห็ดทรัฟเฟิล ที่เขาใส่ลงมาเนี่ยเต็มมือคุณเลย
อืม จริงๆแล้วซอสเขาเยอะมากเลย
<laughs> อืมเห็นนะเน้นๆเลย อืม พอกัดตรงเนื้อที่แบบเป็นเอ็นๆอ่ะ แล้วแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใช่ใช่มันได้เคี้ยวนะอันนี้คือได้เคี้ยวมากเลย
อืม ยิ่งเคี้ยวกลิ่นเนื้อยิ่งออก
จริงๆชัดเจนนะอันนี้
อืม
ผมจะกินไม่ได้เลยมันสุด
อร่อย
นี่ผมก็ชอบกินเนื้อนี่คือโดนใจเลยอันนี้
แต่อร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยมาก
ข้าวหมูทอดแบบ
แล้วก็หมดไปอีกนะฮะผมญาตเคลียร์อันนี้
มา หมดไปแล้ว ปกติปกติช่องเนี้ยปกติช่องเนี้ยก็คือกินเทียนิดเทียหน่อยเมนูแล้วก็อ่ะไปถ่าย
<laughs>
insert ตอนกินแต่เนี้ยแต่ผมว่า
อืม
อี พี เนี้ยก็คืออาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าเนี่ยผมกินแป๊บเดียวหมดแล้ว
จริงคือมันอร่อยมากคือแบบ
กินเพลินอะ
จริงเพลินจริงๆครับอันนี้
ไป
สุด
เรากินอะไรไปแล้วเรากิน signature cheeseburger ไปแล้วเป็นเบอร์เกอร์หมูไปแล้ว
ๆครับ
กินอ่าเห็ดทัฟเฟิลเป็นแบบว่าเนื้อไปแล้ว
ใช่ Twin Handcraft Burger
อ่ะ อ่านี่เราจบด้วยอะไรจบด้วยไก่ครับผมแต่เป็นอะไรนี่ครับผม
โอ้โห
ไก่ไก่อะไรไก่เกาหลีเผ็ดๆเลยแซ่บๆมีอะไรบ้างอันนี้ก็จะมีโคสลอนะครับผมมีไก่เป็นไก่ไก่ทอดกรอบแล้วก็เป็นซอสของเป็นซอสเกาหลีของเขานะ
ไก่เกาหลี อ่านี่นี่ลูกไก่เขาครับชิ้นใหญ่มากเลยผมแบบถือแบบจะล้นมือละ
เออจะล้นมือละชนหน่อยชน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 
สวัสดีครับ
ทานให้อร่อยครับผม
จะเริ่มยังไงดีเริ่มจากไก่
อืม คือเนี่ยเราทิ้งไปสักพักนะเพราะว่ามันก็ยังกรอบอยู่แล้วก็โอ้โหรสชาติซอสเขา
เข้มข้น
เข้มข้นอยู่นะกับไก่กับกรอบเผ็ดเผ็ดใช้ได้นะ
เข้ม เออมีมีความเผ็ดด้วยมีความเผ็ดด้วย
มันเป็นแบบรสชาติเกาหลีแบบเผ็ดๆไงเป็นซอสเกาหลีเป็นซอสเผ็ดเกาหลีไง
อืมผมกินแล้วผมนึกถึงบ้านเกิดเลยฮะ
อ๋อที่เกาหลีเหรอครับ
ครับที่ทักเที่ยงครับ
เฮ้ยเฮ้ยแต่อร่อยอร่อยจริงแบบว่าพอมีความเผ็ดจากไก่เนี่ยมันก็จะมีความแบบโคสลอกับผักเนี่ยมามามาคอยแบบว่าเบรกความเผ็ดเอาไว้ก่อน
ใช่มีมีมี ใช่มีตัวตัดความเผ็ดเอาไว้
เออโหเสียงกรอบดังกรุบอืม
อืม อืม
มันไม่ได้เผ็ดอย่างเดียวนะซอสเขาก็แบบ
จริง
มีความเผ็ดเผ็ดหวานหวาน
ใช่มีแบบคือกัดปุ๊บคือเผ็ดหวานปลาย
เหมือนกินร้านไก่เกาหลีร้านหนึ่งที่อ่าผมจะชื่อย่อยังไงเดียบอชอ
ชอ
<laughs> คล้ายๆบอชอแต่ว่าเนี่ยมันจะเข้มข้นมากเป็นไงบ้างไก่เพียวๆแต่ว่าแบบเนี่ยผมว่าพักเที่ยงเนี่ยก็ชิ้นเดียวเนี่ยอิ่มแล้วนะ
อืมคล้ายๆไก่ของมอชอ อยู่เลย
เออ
ชิ้นเดียวอยู่ท้องนะ
อยู่ท้อง
ชิ้นสองอยู่วัดครับพี่เพราะว่า
ชิ้นสองอิ่มจุกได้
อิ่มจุกฮะ
อืม
ผมมาตามพี่ไปแล้วกัน
อืม
คำโตฮะแต่ผมผมไม่น่าโตเกินคำนี้
อืม
อืม
ซึ่งตอนกินเนี่ยมันเริ่มเย็นแล้วเพราะว่าเราก็สั่งมาสักพักแล้วแต่ว่ามันก็ยังอร่อยอยู่
ใช่ใช่
ซึ่งถ้าทุกคนมาเนี่ยกินตอนร้อนๆอยู่แล้วเพราะสั่งก็คนละชิ้นสองชิ้นอยู่แล้ว
ไม่ได้อยาก
คือถ้าทุกคนมาก็คือแบบสั่งแล้วกินได้เลยแบบว่าร้อนๆอย่างเงี้ยผมว่ามันจะอร่อยกว่านี้มากเลยแต่นี่ก็อร่อยแล้วนะแบบว่ามันยังอุ่นๆอ่ะมันยังอุ่นๆมันไม่ถึงกับเย็นมากหรอกแต่ว่าตอนที่เขาทำร้อนกว่านี้แบบทอดมาสดๆแล้วก็วางแล้วก็
ใช่ อืมอืม อืม
หั่นให้ทุกคนกินอ่ะ
แบบควันขโมงอะไรเงี้ย
โอ้โห
น่าจะเฟี้ยวเลย
น่าจะฟินเลยแหละอ่ะอีกเมนูหนึ่งครับผมที่เพิ่งสั่งมานี่เริ่มเย็นแล้ว <laughs> นี่ครับผมเป็นสปาเกตตี้โอ้โหดูดิ
พริกแห้งพริกแห้ง
หอมชีสมากอ่ะ
อื
อ่า
ม
เนี่ยดูแล้วทุกคนนี่
ว้าว
ว้าว นี่เราคลุกเคล้าคลุกเคล้าคุเลคุเลคุเล
กี่แคลก็ไม่รู้ฮะ
อุ้ย splash เลย อ่ะมาเรามาชิมกัน นี่นะทุกคน โอ้โห เผ็ดนะ
เผ็ดเหรอ
เผ็ดนะ
ลองชิมนะ
แซ่บๆเลย แล้วก็มีชีสตกอยู่แต่เผ็ดเผ็ดใช้ได้เลยนะ พี่ขอเบรกนะพี่ขอเบรกนะ
ได้
เผ็ดนะ
เผ็ดเหรอ
เออเผ็ดมากเลยนะ
เอาผมขอผมขอนิดเดียวก่อนเพราะว่าผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้
นี่ขอชีสชีสเน้นๆนะ อืม เป็นไงบ้าง
คำแรกคือเผ็ดเลย
เผ็ดจริง
โอ้โห
โห
มามามาเลย
พริกแห้งคือพริกแห้งแบบเผ็ดจริงๆอ่ะ
ทิชชู่นี้มาเลยฮะเหงื่อนี้ก็มาตาม
อากาศร้อนๆนะทุกคน แล้วสั่งโอ้โห ผัดพริกแห้งสปาเกตตี้
ปกติผมไม่ค่อยกินเผ็ดอยู่แล้ว
อ่า พอกินไปเรื่อยๆเพลินแต่แบบเผ็ดซึ่งถ้าคนไม่กินเผ็ดเนี่ยผมอาจจะ ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่ามันเผ็ดมากจริง
อืมอืมจริงจริงจริง ผมเองไม่ค่อยกินเผ็ด
แต่อร่อยดูพริกโอ้โหพริกให้เบิ่มเลยเอาพริกมาให้หมด
โอ้ไม่รู้ว่ากี่เม็ดอ่ะ
เออแต่เพื่อคนดูผมทำได้
พี่พี่พี่กินจริงไหมเนี่ย
จริงๆ
พี่โอ้ยอันนี้พี่ เอานะฮะ
เอาละครับผมอย่าลืมครับผมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วย
โรงพยาบาลตรัง ที พี ไอ เอส นะฮะเข้าได้นะครับ
กดไลค์กด subscribe ช้อนนี้เพื่อทุกคนครับผมกดไลค์กันเยอะๆนะครับผม
นะครับพี่
ไปหนึ่งสอง พริกเขาอร่อยอ่ะมันมีพริกกรอบด้วยมันเป็นคล้ายๆพริกกรอบอ่ะ
พริกกรอบ
ใช่เป็นพริกแห้งของเขาที่เอาแบบเอาไปทอดหรืออะไรมันกรุบๆเนี่ยอร่อยเว้ยเออ
แต่ผมไม่สามารถทำอย่างนั้นได้พี่
อร่อยเฉยอ๋อไม่ใช่พริกกรอบหรอก
น่าจะเป็นเบคอนไหม
มันจะมีเบคอนแซมมาด้วยแล้วก็มันจะมีพริกพริกแห้งด้วยที่พี่บอกว่าเนี่ย
อ่า พริกแห้ง
อันนี้คือพริกแห้งของเขา
ท่านน่าจะเอาไปคั่วนะ
อืม
กรอบใช่ไหมไปถึงพริกเหรอพี่
กรอบ เบคอน
โอเค
ขอโทษดีพี่คิดอะไรไม่ทัน
ผมส่งไปมานิดนึง
ใช่ใช่เผ็ดด้วยไงงั้นขออนุญาตจัดการอันนี้ให้เสร็จก่อนครับผมไป
อันนี้คือแบบเหงื่อยังไม่หยุดไหลเลย
อืม
เผ็ดจริง
หมด
หมดครับ
ฝากร้านนี้หน่อยร้านนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย
ร้านนี้นะครับอยู่ก่อนถึงสี่สี่แยกสะพานบางยาว ร้านจะอยู่ติดกับปั๊มปตท ถ้ามาจากฝั่งสนามกีฬาจะอยู่ขวามือครับ
อ่าฮะ
ถ้ามาจากฝั่งบิ๊กซีจะอยู่ซ้ายมือติดกับปั๊มปตท
ถ้าใครมาไม่ถูกเนี่ยก็เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้
ใช่
แล้วก็เบอร์โทร
ครับผมเบอร์โทรผมเอง
ใช่เป็นเบอร์โทรทั้งสองคนนะครับใครโสดก็ทักมาอะไรเนี่ย
<laughs>
ก็จะเป็นเบอร์โทรร้านแล้วก็เป็นอ่าปักหมุดปักวาร์ปของร้านด้วยนะครับผม
ว่าคุย โอเค
อะไรเนี่ย ก็อ่ะฝากช่องให้พี่ด้วย
ครับผมอ่ะ
กูใช้งานเด็กนะอ่ะฝากช่องให้พี่ด้วย
เอ้ยฝาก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 ผมก่อนนะครับอ่ะผมอันนี้น่าจะนานแล้วยังไม่มีใครรู้จักชื่อผมเลยบ้างเนี่ยอ่ะผมชื่อต้อมนะครับก็
เออ
ทำฟรีแลนซ์นะครับตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับการเต้นในในจังหวัดตรังนะครับก็รันการเต้นในตรังอยู่
นี่คือน้องต้อมบีบอยตรังนะครับผม
ใช่ฮะตอนนี้ทำเพจนะครับใน ไอ จี แล้วก็ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube ด้วยชื่อว่าตรัง Dance Community นะครับก็ฝากด้วยแล้วก็ฝากช่องอาเรียนด้วยนะครับ รายการ
กินตัง
กินตังก็คือ
ฝากกดไลค์กด subscribe
ใช่ครับผม ร้านต่อไปเดี๋ยวจะเป็นร้านไหนก็
ถ้าชอบกันถ้าชอบน้องต้อมแบบว่าอยากให้น้องต้อมมาออกบ่อยๆก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้ครับผม
ใช่เดี๋ยวผมจะไปพิมพ์เอง
ใช่
ว่าอยากให้มาอีก
อยากไปร้านไหน
<laughs> ผมพิมพ์เอง
<laughs> ก็ได้นะ
จะมาอีก
กดไลค์ด้วยกด subscribe ด้วยโอเค
ใช่จะกดไลค์สองทีเลย
โอ้ยทีเดียวก็พอแล้ว
โอเคครับ
ชวนสาวๆไงสาวๆสาวๆของต้อมอ่ะเพราะว่ามาเกี่ยวพี่คอมเมนต์หน่อยโอ้ยพี่ต้อมหล่อจังเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆ
อ่า ไม่มีครับไม่มีสาวๆ ไม่มีไม่มีไม่มีเนี่ยถ้าคอมเมนต์ก็คือเดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์เองว่าอยากมาอีก
เอางี้ถ้า subscribe ถึง ห้าร้อย
โอเค
subscribe ถึงห้าร้อยเดี๋ยวพาไปกินสเต็ก
โอเคสเต็กว่ะ
เออ
แต่ผมขอเวลาแป๊บนะฮะไปสมัคร account YouTube ก่อน
อ่ะยังไงเอาฝากช่องให้พี่เต็มๆหน่อยเร็ว
อ่าครับก็ฝากด้วยนะครับเอ่อช่องของพี่อาเหลียงนะครับเอ่อกินตั้งตอนนี้ อี พี เอ๊ะอันนี้คือ อี พี ที่อะไหรอ่ะ
เท่าไหร่หรอ
ทำงานเยอะจนว่าลืมนะครับว่ารายการนี้คือรายการที่ อี พี เท่าไหร่นะครับ
ฝากด้วยครับผมอ่ากดไลค์กด subscribe แล้วก็
ครับ
แชร์ด้วยก็ดี แล้วก็
ครับ
คอมเมนต์กันเยอะๆนะคอมเมนต์คอมเมนต์ชมน้องต้อมก็ได้หรือว่าคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยอยากจะพาไปร้านนู้นร้านนี้ร้านนั้นเนี่ยก็พิมพ์บอกมาได้ครับผมวันนี้ก็กินตรังก็ขอลาไปก่อนกินให้อร่อยนะครับทุกคนอ่ะ
ครับ อ่า ครับ กินอิ่มนอนหลับสวัสดีครับ